ช่วงที่มีเสียงคล้ายปืนดังขึ้นเป็นเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกานะคะทำให้ชาวบ้านตำบลเสาธงชัยต่างก็กังวล หลายคนเดินทางไปรับบุตรหลานจากโรงเรียนเพื่อกลับบ้าน เช่นเดียวกับในหมู่บ้านภูมิสรอนหลายครอบครัวเตรียมขนย้ายทรัพย์สินนำเข้าของใส่รถกระบะอพยพไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงเพราะว่าครอบครัวมีผู้สูงอายุมีผู้ป่วย
เก็บของไว้ เตรียม
จึงตัดสินใจอพยพ
มีคนป่วย
ก่อนที่ผู้นำชุมชนจะแจ้งกับชาวบ้านว่ายังสามารถพักอาศัยในบ้านต่อได้เพราะยังไม่มีรายงานความรุนแรงค่ะ
ของบ่ได้ลงจากรถ ครับเช็คข่าวหลังจากอันแม่ทัพภาคที่สองเพิ่นก็ว่าเนาะ
ครับครับ
เพิ่นก็ว่ามีการทางฝั่งเขายิ่งแย่เขามา สี่หานัด
ครับ
ทางไทยเฮาทักตอบโต้หรือเปล่าพอก็บ่ฮู้คือกัน แต่ก็อีกอย่างก็คือทางการไทยเฮาเพิ่นว่าเนาะอันแตะเก่าเพิ่นว่าคันมีการยุแย่หรือว่ามีการค้าขายหยังก็สิตอบโต้ยิงใส่ฐานเลยทันทีชาวบ้านก็คิดคิดประเด็นประเด็นนี้อะนะ
กลัวว่ากลัว
แม่นแม่นแม่น
เพจกองทัพภาคที่สองครับโพสต์เอกสารบอก ทหารกัมพูชายิงปืนเล็กยั่วยุเข้ามาในฝั่งไทยนะครับพื้นที่ที่ยิงเข้ามาอยู่ในเขตตำบลเสาธงชัยครับเมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับพบทหารกัมพูชายิงปืนเล็กจำนวน สามถึงห้า นัดเข้ามายังแนวลวดหนามป้องกันตนเองของฝ่ายไทยคาดครับเป็นการยิงเพื่อยิงทดสอบปฏิกิริยาการตอบโต้ของฝ่ายไทยทั้งนี้ฝ่ายไทยไม่ได้มีการยิงตอบโต้นะครับแล้วก็ยังเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ปัญหาแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ตอนนี้ยังหาข้อสรุปไม่ได้ส่งผลกับการค้าครับอย่างที่ตลาดช่องจอมตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ การค้าซบเซามานานกว่าสองเดือนครับที่ผ่านมาผู้ค้าและชาวบ้านมองว่าไม่อยากให้เปิดด่านต้องการให้ทหารจัดการปัญหาให้จบก่อนนะครับแต่ระหว่างนี้ก็อยากจะให้ภาครัฐช่วยเหลือเยียวยาผลกระทบด้วยครับ
ก็มีความเดือดร้อน ก็อยากให้เรื่องทุกอย่างมันจบเร็วๆ แล้วเงินเยียวยาเหมือนกันยังไม่ได้เลย คนละห้าพัน ถ้ายิงอีกรอบหนึ่งจะเอาเงินที่ไหนซื้อกิน สองเดือนเต็มๆแล้วยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลย ค้าขายก็ไม่ได้ตังค์เลย ไม่มีคนมาประชาชนเดือดร้อนมาก ก็อยากฝากนายก ให้เร่งเยียวยาให้ประชาชนที่อยู่ตามชายแดนด้วยนะคะ
ชาวบ้านตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาต่างก็กำลังจับตาการประชุม อาร์ บี ซี ที่กัมพูชาวันพรุ่งนี้และวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะคะว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถพูดคุยเพื่อนำไปสู่แนวทางการแก้ไขปัญหาได้หรือไม่